รู้เช่นเห็นชาติแล้วนะครับผมว่าพรรคประชาชนสุดท้ายนะครับผมก็ รองรับอำนาจนอกระบบอย่างเต็มรูปแบบนะฮะถึงส่วนตัวเขาจะพูดว่าเนี่ยที่พรรคประชาชนเราต้องทำแบบนี้เพราะว่าเขาจะไม่รับหรือว่าป้องกันนะฮะป้องกันไม่ให้อำนาจนอกระบบเนี่ยเข้ามาแต่ว่าไอ้พฤติกรรมแบบนี้นะครับผมมันเป็นพฤติกรรมหลอกเด็กนะฮะ <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับผมทางคุณภูมิธรรมนะฮะก็ได้ยื่นยุบสภานะครับ ก็ในฐานะรักษาการนายกนะครับผมคือตอนนี้ก็เปรียบเสมือนท่านเป็นนายกคนหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าคุณแพทองธารหลุดไปใช่ไหมแล้วคุณภูมิธรรมรักษาการอำนาจมันเต็มอยู่แล้วครับก็สามารถที่จะยื่นยุบสภาได้ฮะทีนี้ มันทำให้เราได้รับรู้อะไรบ้างครับจากการที่พรรคเพื่อไทยยื่นยุบสภาในครั้งนี้ครับ มันทำให้เราได้รู้ว่า ไอการที่เพื่อไทยเขาจะไปต่อตอนแรกนะครับผมถ้าเกิดพรรคประชาชนยกมือให้นะไอการที่เขาจะไปต่อตอนแรกนะครับเหตุผลมันมีอยู่แล้วครับข้อแรกเลยชัดเจนมากครับคดีฮั้วสวนะฮะเพราะว่าคดีนี้มันปล่อยไปไม่ได้จริงๆครับผมมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินแล้วการฮั้วสวถือว่าเป็นการล้มล้างการปกครองครั้งมโหฬารเลยนะเพราะว่าคุณจะใช้อำนาจนะฮะของสภาบนนะครับแล้วถ้าคุณครองอำนาจสภาล่างอีกแปลว่าคุณแม่งควบคุมได้ทั้งหมดเลยฮะองค์กรอิสระนี้ตั้งกันโอ้โห <laughs> ตั้งกันแบบน่ากลัวตั้งจนแบบถ้าเกิดได้อย่างนั้นนะคือมึงยึดประเทศได้เลยอะนะฮะอันนี้อันตรายมากนะครับสองก็คือไอ้เรื่องเขากระโดงนะครับผมซึ่งตรงเนี้ยศาลก็ตัดสินออกมาเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นสมบัติของชาติของทางการรถไฟถูกไหม ทีเนี้ยไอ้อธิบดีคนใหม่ก็ไม่รู้ว่ามึงจะหายปวดไหล่เมื่อไหร่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอธิบดีกรมที่ดินคนใหม่อะ <laughs> นี่ก็เซ็นช้าเหลือเกินนะฮะที่เขาเซ็นช้ามันก็ไม่แปลกหรอกครับเขาก็รอดูท่าทีครับว่าฝั่งไหนจะได้เปรียบ ถ้าฝั่งหนูได้เป็นรัฐบาลก็แปลว่าเขาก็ต้องทำตามถ้าไม่ทำตามก็โดนเด้งนะฮะ ถ้าฝั่งเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลเขาก็จะเซ็นนะฮะแล้วก็ให้ยึดที่คืนมานะครับซึ่งตรงนี้นะฮะคือทุกคนรู้หมดแล้ว ผมว่าประชาชนทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจนะครับผมประชาชนไม่ได้โง่ประชาชนไม่ได้กินหญ้านะครับ แต่พรรคประชาชนเนี่ยคือเล่นกับความรู้สึกนะฮะแทงกักไปกักมา 2-3 วันโอ้โหกว่าจะรู้เรื่องนะ ทั้งที่เพื่อไทยก็ให้ข้อเสนอนะถ้าเกิดว่าเป็นต่อจริงเพื่อไทยอาจจะเป็นต่อจริงนะครับแต่ถ้ามันเสร็จเร็วกว่านั้นกูยุบให้ก่อน4 เดือนเลยก็ได้ แต่ในทางความเป็นจริงคุณก็รู้อยู่แล้ว นะครับ ว่าไอ้การแก้รัฐธรรมนูญ4 เดือนมันเป็นไปไม่ได้ซึ่งเพื่อไทยเขารู้ดีแต่พรรคประชาชนเหมือนเด็กอมมือว่าแบบภายใน4 เดือนเนี่ยก็แก้รัฐธรรมนูญ ให้มันสำเร็จ ต้องถามว่า <laughs> แล้วยังไงต่อล่ะครับงานนี้ ก็ต้องบอกว่าแบบ มันก็ทำอะไรยากอะผมบอกได้เลย ทีนี้ทางออกคือการยุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนนะก็เป็นทางออกที่ดีที่สุดนั่นแหละ นะฮะแต่แทนที่แบบรถไฟฟ้านะครับจะได้ไปต่อรถไฟฟ้า20 บาทจะได้แบบเสร็จให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยเนาะ ก็ต้องมารอ รัฐบาลหน้าอันนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่ากฎหมายมันผ่านไป3ร่างแล้วเนาะแล้วทีนี้งบ69มันก็อนุมัติแล้วรักษาการก็ตอนนี้อาจจะทำต่อได้นะครับผมแต่ก็อยากให้สำเร็จนะคือคนกรุงเทพหรือว่าคนไทยทุกคนนะครับจะได้ใช้รถไฟฟ้า20 บาทนะฮะจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะครับเสร็จแล้วนะครับผมพอมาในเรื่องของทางพรรคประชาชนนะครับตอนนี้ โอ้โหบอกเลยว่าเละเทะนะครับผมบอกเลยว่ายังไงก็เละนะฮะคุณจะหาเสียงยังไงอะ บอกได้เลยนะรอบนี้นะเพื่อไทยก็ไม่ได้ใจดีแบบเดิมนะรอบก่อนปี62อะเพื่อไทยเขาหาเสียงมาเขาไม่ได้ด่าคุณเลยนะ แต่คุณมาด่าเขาในอาทิตย์สุดท้ายอะตอนโค้งสุดท้ายเพื่อจะเรียกคะแนนให้กับตัวเอง แต่รอบนี้ผมบอกเลยครับ ทั้งกองเชียร์ทั้งพรรคอะ ถ้าจะด่าคุณนะ day one ตั้งแต่ day one เลยนะฮะ และคุณจะโดนข้อครหาว่าคุณน่ะยกมือให้กับโจรนะครับเพราะว่าคุณตัดสินใจนี่ว่าคุณจะยกมือให้กับภูมิใจไทยแต่มันก็มีไอ้ด้อมส้มบางคนก็ยังโง่งมอยู่นะฮะมาอ้างบอกว่าเนี่ย ที่เลือกยกมือให้ภูมิใจไทยเพราะว่าอะไรเพราะว่าจะบีบเพื่อไทยโอ้โห อ่ะลองป่ะสมมตินะครับสมมติถ้าเพื่อไทยไม่ยุบสภา มึงก็ยกให้ภูมิใจไทยอยู่ดีพอภูมิใจไทยเป็นผมบอกเลยระบบพังพังทั้งระบบนะฮะ ยังไงก็ไปต่อไม่ได้ประเทศชาติไปต่อไม่ได้แต่ที่เลือกยุบสภาเพราะอะไรเพราะก็จะดูสันดานมึงเนี่ยแหละ จะดูสันดานพรรคสีส้มนี่แหละว่าอ๋อโอเค กะจะยกมือพายเรือให้โจรนั่งแล้วก็มาอ้างโน่นอ้างนี้อ้างนั่นแต่จริงๆแล้วประเด็นแอบแฝงมีอยู่ประเด็นเดียวครับเรื่อง44สส ก็บอกได้เลยว่าเพื่อไทยช็อตนี้นะครับดับฝันนะฮะดับฝันเรื่อง44สส ดับฝันแก๊งขี้หมูไหลนะครับผมที่จะได้ไปนั่งนายกแล้วก็จะรอดคดีฮั้วสวแล้วก็จะได้เขากระโดงกลับมาครอบครองนะฮะคือดับฝันหมดเลยฮะ และไอ้พวกที่ย้ายออกจากเพื่อไทยนะไม่ว่าจะเป็นกล้าทำไม่ว่าจะเป็น <laughs> โอ้อีกหลายๆคนอ่ะคือมันเปิดหน้ามันเปิดไพ่หมดแล้วคุณไม่ต้องมาอ้างว่าย้ายไปแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ย้ายนะมันจะมีม็อบมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างงี้คุณไม่ต้องอ้างครับ ผมได้ยินอยู่นั่งเล่นในโซเชียลอ่ะเห็นแบบแหมคุณเข้ามาคุยกับประชาชนคุณอ้างโน้นอ้างนี่โดนประชาชนด่ากลับ นะฮะก็ตามผลสำรวจนะครับมันก็รู้กันอยู่แล้วนะว่าใครนะครับผมที่อยากจะมีอำนาจและใครอยากจะพายเรือให้โจรนั่งนะครับผม ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า ต่อจากนี้จะเป็นไงต่อนะครับก็ ทางของเพื่อไทยนะฮะก็ต้องเร่งดำเนินการหาเสียงนะฮะถ้าเกิดยุบสภาสำเร็จปุ๊บก็ เริ่มหาเสียงได้เลยนะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าตรงนี้เพื่อไทยยังไงก็พร้อมอยู่แล้วครับ จำเหตุการณ์ได้ไหมครับตั้งแต่คุณทักษิณกลับมานะครับผมโอ้โหเดินหาเสียงไม่หยุด เดินไปหลายพื้นที่ เดินหาเสียงไม่หยุดนะครับ โดยเฉพาะภาคอีสานนะฮะทีเนี้ยเราก็น่าจะได้คืนมาเยอะนะครับ แล้วก็ ไอทางฝั่งเพื่อไทยที่ย้ายไป10กว่าคนนะที่บอกว่าจะไปยกมือสนับสนุนน้ำเงินน่ะไอพวกนั้นก็เตรียมตัวได้เลยครับ สมัยหน้าก็ไม่มีสำหรับมึงแล้ว นะฮะ <laughs> และส่วนสีส้มในกทมนะครับผมอย่าลืมนะเหตุการณ์อะไรรถไฟฟ้า20บาทมึงขวางตลอดนะนโยบายที่ดีๆที่กรุงเทพจะได้มึงขวางตลอดนะเพราะฉะนั้นการที่ส้มจะมาแลนสไลด์ในกรุงเทพไม่มีทางอีกแล้วครับ <laughs> ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะฮะถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมในช่อง YouTube นี่นะฮะผม Tulip Skip News นะครับหรือว่าจะเป็นเพจใน Facebook ก็ได้นะครับผมนี่เพจเดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจให้เลยนี่ คือเพจนี้เลยนะครับผมฝากไปกดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมและเดี๋ยวไว้เรามาวิเคราะห์กันใหม่ครับว่าจากนี้อะไรจะเกิดขึ้นจะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหนครับผม กองเชียร์เพื่อไทยก็ไม่ต้องท้อใจนะครับผมตอนนี้เรายิ่งต้องสู้เลยนะฮะ กำลังจะเลือกตั้งใหม่นะครับผมสู้ให้เต็มที่คอเอากันให้สุดแรงนะฮะเพื่อที่จะได้กลับมาเป็นที่1นะครับผมถ้าเกินครึ่งได้ก็ไม่ต้องง้อไอ้พวกนี้แล้วนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ Tulip Skip News อย่าลืมกดติดตามกันนะทั้งเพจทั้งใน YouTube เลยนะครับผมสวัสดีครับ